เดินกรอบ
กล้าเดินหิมะไหมตรงนั้นน่ะที่เขาเดินไป กล้าเหรอ กล้าจริงเหรอ
เออเราลืมเปลี่ยนรองเท้าลูก
กล้าจริงเหรอ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้นที่เขาเดินเป็นทางเลยอ่ะเห็นไหม หนูกล้าเดินไปกับเขาไหม ตรงนี้เหรอกรับกรอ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 บ กรอบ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  จะไปทางนี้ทางนู้นทางนี้ก็มีทาง ทางนู้นนะ
ไม่เป็นไรค่ะดูเอาไม่เล่น
ทางเป็นหิมะเลย นิ่ม ไปเลย อ่าไปไหม เออเหอชนิมเดินไปแล้วลุยหิมะไปแล้วเนี่ย ฮะโอ้ยเธอเธอเฮ้ยเอ้ยแม่แม่เขาเดินได้ ล้มก็ล้มไม่เป็นไร ล้มบนหิมะไม่เจ็บใช่ไหม โอ้โหชนิมกำลังไปเลคหลุยขึ้นเขาไปเลคหลุยใช่ไหม ใช่ไหมกลัวไหม
ใช่ไม่กลัว
ไม่กลัวด้วยเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่กลัวล่ะหนูโตแล้วเหรอ
ลื่นนิดเดียว
ลื่นนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูน้องเขาสิน้องเขาขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ เห็นน้องเขาไหม
เห็น
เออหนูกล้าขึ้นไปแบบเขาไหม
กล้า
จริงเหรอเอาดูดูขึ้นไปเลย ขึ้นไป
เอา
กล้ากล้าจริงเหรอ
กราบ
กล้าจริงเหรอ
ไม่ยอมใส่เสื้อ
ไปไปโอ้โหสวยงามมากเลยเลคหลุยสวยงามมากเลย
เนิ่นเนิน ได้ไหม ดีใจมากเลย
สูง
โอ้เล่นนะ เล่นได้
ไปดิชนะไป
ตรงนี้เลื่อนตรงนั้นไม่เลื่อน ถ้ามันแข็งมันเลื่อน
ไปชนะหมาม่าไปแล้วนั้นอ่ะ ตามหมาม่าไปเลยเดี๋ยวหมาม่าแซงแล้วแซงหมาม่าไปเลยไปชนะวิ่งไป
ไม่เดิน ลื่น
อ๋อเดี๋ยวลื่นเหรอ
ไม่ได้ใส่รองเท้านั้นนะต้องใส่ส้นสีขาว
ต้อง ต้องคู่แบบนี้
มาเลย
จะได้ไม่ลื่น เป็นหิมะได้
สแกลูก มันมีตรงที่มันลื่นนะลูกเราดูดีๆ ตรงเนี้ยลื่น
ตรงนี้ลื่นเลยครับตรงนี้ลื่น
ลื่นจริง แม่คะ ตรงนี้ลื่นนะระวังฟ้าด้วย เดินอ้อมไปทางนี้ดีกว่า
ลื่นยังไง ไหนดูดิ
รองเท้าเธอมันไม่ลื่นหรอ
ลื่น
พรุ่งนี้แม่ใส่สีขาวไหมคะ
เลคหลุยส์เป็นหิมะเลยค่ะ เลคหลุยส์เวอร์ชันน้ำแข็ง เขาไปเดินบนเลคหลุยส์กันเลยอ่ะ ชะนิม มีนกด้วย โอ้ยมีคนปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยบนเลคหลุยส์ Canadian Rocky Mountain นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ดูเขาเล่นหิมะกันบนเลคหลุยส์ นกอะไรเนี่ย เฮ้ย สวยอะ ไม่กลัวคนด้วยอะ นกเนี่ยไม่กลัวคนเลยอะ นกสวยมาก มันมากินข้าว อันนี้คือโรงแรมที่จองสามารถนอนอยู่ตรงวิวเลคหลุยส์ได้เลยนะครับ แต่ว่ามีละลายบ้างแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือละลายละ เฮ้ยน้ำใสมากเลยอะ อะไรก็ไม่รู้มันไม่รู้คนเลย ไปแล้ว นิม นิมมาดูเลคหลุยส์เร็วนิม มีแต่หิมะเลยเลคหลุยส์อ่ะ
เรา บ๊ายบายเรา
เหรอ ลงไปดูกันไหม กล้าลงไหมชะนิม กล้าลงไหมชะนิม จับมือมาม่ากับป๊าป๊าแล้วก็ลง กระโดดเลยกระโดดเลยโอ้โหเรามาเหยียบบนเลคหลุยแล้วชาแนลชาแนลอยู่บนเลคหลุยเลยอ่ะ เขาเดินไปไกลมากเลย
เพราะตรงนั้นมันจะลื่นรู้ไหมคะ ตรงนู้นมันจะลื่นลูกใส่หมวกด้วยสิ
โอ้โหอลังการมากมีตุ๊กตาหิมะด้วยไปดูไหมชาแนล ตุ๊กตาหิมะอยู่ข้างหน้าโอลาฟอ่ะ อะไรเห็นตุ๊กตาเห็นโอลาฟไหม เห็นโอลาฟไหม
ไม่กอดโอลาฟ
อยากกอดโอลาฟเลยเหรอโอลาฟหนาวอยู่ตัวเย็นนะ ไหนไหนไหน โอ้โหเดินไม่กลัวเลยเหรอหนูเดินไม่กลัวเลยเหรอ อะ โอ้โห ฮีอะไรล่ะ ถึงยังเอ้ยโอลาฟโอลาฟตัวใหญ่นะน่ะเห็นไหม โอ้โหถ้าเดินมาไกลมากเลยอะ จ๋า อะไร ตรงตรงนี้ตรงนี้เป็นหิมะแล้วเป็นน้ำแข็งแล้วเห็นไหมเนี่ยพื้นเป็นน้ำแข็งแล้วเห็นไหมวายชาแนล จบเลยอ่ะตกน้ำไหมล่ะ ตกน้ำไหมล่ะ กล้าไฟไหมล่ะมันตกน้ำนะมันจะตกน้ำนะชาแนล แนวถอยกลับมาได้แล้วลึกไปแล้ว มาทางนี้ทางนี้ชาแนลมาทางนี้ตามป๊าป้ามา ต้องเดินตามป๊าป้ามา ตกลงไปเป็นน้ำเลยนะชาแนลนี่มันแม่น้ำนะเนี่ย เนี่ย เป็นแม่น้ำนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลงไปเป็นน้ำแล้วเนี่ย
โอลาฟ
เอาไปเรียกโอลาฟ อะไร หัวเราะอะไร
โอลาฟ
โอลาฟอะไร เหยียบอะไรนะ จ้าจ้า
ไหนโอลาฟอ่ะ ไปไปจับโอลาฟเลย
ไปเลย
จับโอลาฟเลย
มาตรงนี้ตามป๊าป๊ามานี่ตรงนี้ไม่มีน้ำเนี่ย
เราเดินไปตามป๊าป๊าฉันไม่เดินเองไปตามป๊าป๊าเข้าไปทางเดียวกับป๊าป๊า
โอ้ยมีตาด้วยโอลาฟมีตาอยู่ตรงนี้ จะได้กอดโอลาฟไหมเนาะนี่
มาเร็วมาทางนี้มาทางนี้ ฉันเอามาทางนี้ลูกคนนั้นมันเป็นน้ำมันทำ
วิวโอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะ
ไป หนุนตามป๊าป๊าไปทางเดียวกับป๊าป๊า
นี่เขาไปเล่นสกีมาจากข้างบนแน่เลย
ไปจับโอลาฟเลย ไปจับโอลาฟเลย
ไปกอดเลยไหม กอดเลยไหมกอดโอลาฟเลยไหม กอดเลยไหม อ่า <laughs> กล้ากอดไหมโอลาฟเย็นนะ โอลาฟเย็นนะ ฮะ จุ๊บด้วยเหรอ เขามาจากตรงนู้นเลยนะ
อากงมาแล้วอากงจะมาถ่ายรูปชาแนลแล้วน่ะ
สโนแมน
แบบนี้มันลื่นนะลูกแบบนี้มันเรียกว่ามันจะลื่นเห็นไหมแบบนี้มันลื่นต้องระวังนะลื่นนะ
โอ้โหเลคหลุยส์นะครับสวยจริงๆเลย อากงยึดไปแล้ว
เขาเขาเย็นถึงเราถึงนั่ง
เต็มเต็มถ่ายให้
นิมชนิมจะไปไหนอ่ะชนิม ฮะหนูรู้ทางเหรอหนูไปอ่ะ
หันหน้าไปทางนู้น
เดี๋ยวต้องใส่สามคนเนี่ยครับ
ทำชิงช้ากันเป็นไหมคะ
ให้แบบ
ให้ชาแนลชิงช้าได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่สามคน
ทำได้ไหมคะมาชาแนลเล่นชิงช้าไหม
ชิงช้าไหมครับ
ชิงช้าเลยให้ป๊าป๊ามามา
เอามึงให้มึงถ่าย ถ่ายสามคนเนี่ยมึงเอามา
อืม
พี่โอ๊ต
มึงเอาเข้ามาถ่าย
ว่าไง
เอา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 
มา เช่นชิงช้าไหมเล่นชิงช้าไหม
เอาเอ้ยมึงถ่ายใช่ใช่ด้วย
ทำแบบ
งั้นมึงถ่ายวิดีโอ
ช้าแบบแบบพี่เจนพูด
เย้ เดี๋ยวเราให้ฉันเป็นชิงช้ามันจะเหวี่ยงไปเหมือนชิงช้าหนึ่งสองสาม
ปรากฏลูกแขนไว้ไว้
อ่ะ
อันนี้คือชิงช้าเวอร์ชันแบบ
อ่ะ แต่สุดเราชอบ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอเพราะว่ากลัว
เราจะลองใช้เลนส์ซูมดูนะครับโอ้โหนี่คือเลคหลุยนะครับสวยมาก ยอดภูเขานะครับหมอพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยตรงนั้นน่ะ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังตกมันจะขึ้นสิ ร้อนแสงหน่อยนะครับโอ้โหยอดเขาตรงนี้ก็สวย ฮ่าฮ่า สวยมากเลย ก็รอบนะครับจะมีเด็กมาเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนี่ ก็สนุกดีไปอีกแบบนะได้ feeling แบบน้ำแข็งเนาะแต่แต่เนื่องจากเป็นคนไทยเนาะไม่ค่อยได้เห็นภูหิมะ มันก็สวยแบบคนไทยอ่ะนี่อันนี้คือโรงแรมนะครับ นี่ เขากลับกันไปแล้วเนาะสามสี่คนนั้นเดินกลับไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือสะพานที่ข้ามมาใช่ไหม อ่าตอนนี้เราเดินมาใกล้ๆนิดนึงเนาะ ว่าแต่เลคหลุยส์มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ คือเราเดินมาไกลเกินไปนะครับ ถ้าลงวันนี้ลงน้ำเลยนะเนี่ย ต้องยำก่อน แตกปึ๊กลงน้ำเลยเมื่อกี้ ปึ๊กลงไปในน้ำเลย ตรงไหนได้วะ หาทางกลับก่อนเฮ้ยชุบ เย็นเท้ามาก โอ้โหสวย เดี๋ยวเราจะ นี่นะครับเลคหลุยส์นะครับนี่ ตอนนี้คือปลายทางของมันนะ ปลายทางของเลคหลุยส์อะ ลองเดินไปดูดิ เราลองเดินไปนะครับตอนนี้มันจะมีบางส่วนที่ละลายไปแล้ว ขานี่จมลงเมื่อกี้ลงไปครึ่งขาเลยอะ โหดมาก เราควรจะไปเดินตรงที่เขาเดินไหม เมื่อกี้เราเดินลัดมา โอเคเรากำลังเดินไป อย่างลึกเลยนะครับเนี่ยนี่คือวิวด้านหลังนะ เราอยู่กลางเลคหลุยส์เลย โอ้ยเลคหลุยส์มันใหญ่เหมือนกันนะเดินมาไกลมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าจะไปข้างหน้าให้ดูฟืบ นี่คือข้างหน้านะครับ นี่มีคนเดินไปถึงนู่นเลยอ่ะ โห พอมาตรงนี้มันอยู่ใต้แสงอาทิตย์เริ่มหนาว Lake Louise นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูตามทางดูว่าจะเราจะไปได้ไกลขนาดไหน โอ้ยเสียงลมแรงมากตรงนี้ข้างในลมแรงมาก เราอยู่ในช่องเขา Lake Louise นะเฮ้ยตรงนี้วิวสวยสุดๆ วิวตรงนี้สวยสุดๆเลยอะ ต้องเดินเข้ามาใกล้นิดนึงอย่างที่บอกเฮ้ยไอ้นั่นมันคนหรือมันหมาป่าวะน่ะ เฮ้ย สัตว์หรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ไม่น่าใช่คนละเฮ้ย คนบอกว่า หมาเว้ยเฮ้ยหมาจิ้งจอกเหรอ ตรงนู้นอะ เห็นไหม โอ้โห เดินมาลึกก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยตรงวิวเนี้ย เนี่ยเฮ้ย ถ้าไม่มาหน้าหนาวก็ไม่ได้วิวนี้นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆให้ดู โอ้โห เขานะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวนะ ขอเซลฟี่ตัวเองหน่อยสิ เพราะมันสวยมากเลย สวยสุดยอด เดี๋ยวขอปรับให้มันมุมมันกว้างขึ้นหน่อย อือหือสวยมากครับวิวนี้สวยสุดๆ เราอยู่ใจกลาง เลคหลุยเลยนะครับ โอเคเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง มันสวยมาก สวยสุดๆวิวนี้ เดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวโดนด่า เพราะว่าเรามาลึกมาก โอเคครับ ขอถ่ายวิวให้ชมนะครับถ้าเราไม่เดินเราก็ไม่เจอวิวนี่คำคม ถ้าเรากลัวเราก็ไม่เจอวิวสวยๆจริงไหม นี่เห็นไหมโหนี่คือระยะสายตาของผมเลยนะ สุดยอดมากสวยสุดเลยตรงนี้มันขาวโพลนไปหมดเลยอะ แล้วหุบเขาเลคหลุยส์เนี่ยมันสวยจริงๆนะครับตรงเนี้ย ไม่อยากกลับเลยอยากนอนอยู่ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับจากวิวตรงนู้นแล้วนะครับ อืมเห็นไหมวิว สุดยอดมากสวยมากเลยแต่เราอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเดินกลับตรงนี้มันจะมีบางช่วงที่ แม่งพื้นมันละลายแล้ว เหยียบเมื่อกี้เหยียบลงไปในครึ่งขาครับโคตรเย็น ตกลงไปเลย อันนี้คือจะเดินไปทางโรงแรมนะครับสวยมากเลย โอ้น้ำใสอะ น้ำใสมาก
น้องน้องเลย
ชาแนลลื่นขาไปไม่กลัวตกเหรอฮะ
ഇവനോട് ഇതിലെടുത്ത് തരാൻ പറഞ്ഞാലോ?
นี่คือโรงแรมนะครับ
എടാ അത് സൂപ്പർ ഫോട്ടോ. നീ ഇപ്പൊ എടുത്തു
ยืนตรงเนี้ย
เออมุมนี้ก็สวยจริงๆอ่ะ
แค่นั้นมาตรงลูกลูก
เนี่ยจำ
เนี่ย
เขาจะไม่ไปตรงนู้นลูกเขาไม่ไป
ยืนตรงเนี้ย แต่ว่ามันย้อนแสงอะ
ไม่ย้อนหรอกได้อยู่
มาถ่ายรูปหมูหน่อยค่ะ
เร็วๆเข้าไปถ่ายเฮ้ยแบบป้าเดี๋ยวค่อยถ่ายเข้าไปเลย
อาม่าคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่ายให้
อาม่าคะเขาจะถ่ายให้เราเข้ามาเร็ว
อาม่าเร็วๆเขาไปถ่ายเขาจะถ่ายให้
อ๋อเลย
เธอเธอเข้ามาเร็ว
วิวนี้ก็เป็นวิวที่สวยมาก เนี่ยวิวเนี่ยสวย
ถ่ายแทนหน่อยนะคะ
มา
เข้ามาถ่ายด้วยดิ
เดี๋ยวเอาเอาชนะกับเธอก่อนไปเร็ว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 
เดี๋ยวก่อนดึงดึงดึงก็ฝากอันนี้หน่อยอะ
อ่ะเข้าไปเข้าไปเลย
ฝากนี้หน่อยถามว่าฝากนี้หน่อยอะ
นิ่มนิ่มนิ่มจะถ่ายรูปไหม ฮะ ต้องประมาณนี้เปล่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้ว
แต่ว่าคนสูงก็จะบังนะ นิ่มเข้าไปถ่ายแล้ว
โหโยนลงน้ำเลย
ทำอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะคุณพ่อ
ทำอะไรนีม
Sit down. Yes, and smile.
ตรงนี้นะวิวนี้นะโอเคนะ ฉันจะไปไหนอ่ะไม่กลัวลื่นหรอ ฮะ
คือพวกเดสเปอรี่
มันเป็นยังไงนะ
เดสเปอรี่
เบคโคลี่คืออะไร
ไม่ไม่ เขาเขียนว่าเดสเปอรี่
เบคโคลี่คืออะไรคะ
ไม่ เดสเปอรี่
เอ็กโคลี่คืออะไร
ไม่เดสเปอรี่
ฮะอะไรนะเด็กโฟลี่
ใช่
อะไรเนี่ย ไอ้ตรงนี้สวยกว่าอีกอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใช่ตรงนี้สวยไหม
สวย
สวยมากไหมจับไว้จับแน่นๆ สวยมากเลย โอ้โหนี่ไง Deep Cold Beautiful นะคะ มันจะมีป้ายอยู่
ระวัง
ฉันยืนบนอะไรเนี่ยฮะ ยืนบนอะไรอ่ะ วิวสวยมากเลยฉันเอาเคยมาตรงนี้หรือยัง อ่านี่จับมือจับมือ จับมือ นี่เขาทำนี่กินกัน หน้าทางเข้าโรงแรมสวยมาก Do not enter ลงไปไม่ได้นะครับตรงนั้นเป็นน้ำนะอันตรายนะคะ อ๋อนี่ไงที่เขาว่าเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนนั้นหรือเปล่าวะ เนี่ยอันนี้คือโรงแรมเข้าไปเดี๋ยวเราเดินมานี่เดินไปหามาม่าอ้อมไป ตอนนี้เขากำลังนั่นกันอยู่เลย จะมีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยอ่ะ เก้าอี้อยู่ตรงนั้นน่ะ อ่ะป้าอุ้มไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ นี่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
นู่นอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือโรงแรม ที่ไม่ใช่โรงแรมของเรา เฮ้ยเขาปิ้งอะไรกันอยู่ไม่รู้อ่ะสวยมากเอ้ยน่ากินมาก อะไรอะไรอะไร อันนี้คือห้องอาหารของโรงแรมนะครับเราจะเข้าไปดูโรงแรมหน่อย Caption Falling Ice Snow อ๋อ มันอาจจะมีหิมะจากข้างบนตกลงมาด้วย แสดงป๊าป๊าต้องอุ้มแหละ เพราะมันเป็นน้ำอ่ะ แล้ว นี่ป๊าป๊าต้องอุ้มข้ามน้ำเห็นไหม เพราะว่าป๊าป๊าลุยน้ำได้ โอ้ เข้าไม่ได้ โรงแรมเขาปิด ไม่มีการ์ดคือเข้าไม่ได้เลยอะโรงแรมเนี่ย เราต้องไป เราต้องกลับทางเดิม รองเท้าป๊าป๊ารั่วแล้วเหรอ ฮะ นี่คือโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอ้ลองลองมาไม่รู้หรอก
เหรอ
เห็นไหม
อ่ะ เดินเองได้แล้ว มา กลับ มามากลับแล้วนะ เด็กอะไรชอบลุยน้ำเนี่ยฮะ เด็กอะไร เละแล้วนะอ่ะ เย็นไหมล่ะอ่ะ เย็นไหม เย็นเท้าไหม เย็นเท้าไหมทีเนี้ย ฮะ ไป อุ้ยอุ้ย จม จม ไป
เดี๋ยวมันจะพาไปแช่น้ำ
วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ โอเค จบแล้ว หนาวไหมคนสวย น่าง่วงแล้วแหละ เหนื่อยแล้วแหละใช่ไหมล่ะ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง โอเค เรากลับอีกทางหนึ่งก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ก็แค่คนละทางกลับเฉยๆเนาะ ไปกลับแล้วขับ ทางกลับทางนี้เราจะข้ามสะพานกลับไปที่เดิมนะครับ นี่ กลายเป็นว่าถ้าเรามาหน้า low season เนี่ยที่จอดรถฟรีเฉยเลยอะ มาหน้าหนาวอะ หน้าหน้าฤดูใบไม้ผลิอะ จำได้ว่าถ้ามาหน้าร้อนมันจะเสียค่าจอดรถนะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวข้ามสะพานกัน นี่กลับไปที่จอดรถแล้ว นี่มีทางเดินไฮกิ้งด้วยนะ น้ำใสมากเลย สะพานนี่รับน้ำหนักน้ำแข็งเยอะขนาดนี้ได้ไงอ่ะ อันนี้คือวิวโรงแรมนะครับ กลับแล้วค่ะ เลคหลุยเดือนเมษายนนะครับ วันที่สิบสองนะครับผม เออสิบเอ็ดสิ วันที่สิบเอ็ดสิ ใช่ไหม สิบเอ็ดเมษายนนะครับ วิวประมาณนี้นะครับ เจ้าอีกอ่ะ
เออขอรูปหนึ่ง
อ่า ได้อีกรูปหนึ่งอ่ะ
สวยมากเลยนะ อืม